เปิดโพสต์ของก๊อต จิรายุ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสัมพันธ์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของพระเอกหนุ่มคนดังก๊อต จิรายุ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่หวานกันมากๆสำหรับก๊อต จิรายุและโบเบญจวรรณ แต่ล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างตกอกตกใจหลังจากที่ฝ่ายหญิงได้มีการเคลื่อนไหวในไอจีโดยการลบรูปคู่ของทั้งคู่ออกหมดจนทำเอาชาวโซเชียลก็ต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเมื่อเข้าไปดูในไอจีส่วนตัวของก๊อต จิรายุ โพสต์ล่าสุดพร้อมภาพระบุแคปชั่นว่า Goodbye Social Media See you soon ล่าสุด ลาก่อนโซเชียลมีเดียแล้วพบกันใหม่ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเกิดอะไรขึ้นและมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอย่าแบบนี้คิดเลยนะ ดาราหลายคู่เลิกกันและยังแอบคิดเลยพี่ก๊อตพี่โบลงตัวมากไม่มีเลิกแน่นอนสู้ๆนะชอบทั้งคู่ซัพพอร์ตซัพพอร์ตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ